ตอนนี้เราอยู่บนแพนะคะ แพขนานยนต์ไว้รับส่งผู้โดยสาร จากสงขลาไปหัวเขาแดงค่ะ แล้วจะมีจากหัวเขาแดงมาสงขลานะคะ แพนี้ใช้มานานมากแล้ว ใช้มา หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เจ๊เด็กๆค่ะ ตอนนี้แพกำลังออกแล้วนะคะ แพกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวออกแล้วนะคะ สมัยก่อนในอดีตแพขนานยนต์นี้ ใช้มานานหลายปีแล้วค่ะ สมัยเจ๊กล้วยเด็กๆนะคะ เดี๋ยวนี้มีสะพานเปรม ข้ามทะเลสาบสงขลาคนนิยม ใช้ สะพานมากกว่านะคะ แต่ก็ยังมีเต็มทุกวันนะคะ แน่นทุกวัน ออกจากท่า จะไปหัวเขาแดงนะคะ นู่นอีกลำหนึ่งค่ะ นู่นอีกลำจากสิงหนครมาสงขลานะคะ ถ้าจะไปสิงหนครใช้ได้สองทางนะคะ ทางสะพานเปรมกับทางแพได้นะคะ เดี๋ยว ตอนกลับจะกลับทางสะพานเปรมนะคะ จะถึงหัวเขาแดงประมาณ 5 นาทีนะคะ ใช้เวลาไม่นานมากค่ะ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ครั้งแรก ที่นั่งแพค่ะ ส่วนมากจะไปทางสะพานเปรมจะมากกว่า วิวในทะเลสวยๆนะคะ มองดู เห็นรอบๆด้านจะสวยมากค่ะ จะเป็นท่า เทียบเรือด้วยค่ะ สวยมาก เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ เราใกล้จะถึงฝั่งหัวเขาแดงแล้วนะคะ วันนี้รถไม่ติดนะคะ มาถึงก็ได้ขึ้นเลยค่ะ นี่เรากำลังจะขึ้นท่าแล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราขึ้นท่าแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงหัวเขาแดงแล้วนะคะ ทางนี้จะไปสิงหนครนะคะ วิวรอบๆด้านสิงหนครนะคะ สิงหนครเป็นอำเภอนะคะ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาค่ะ
โอเคได้แล้ว
นี้เราไปหาดใหญ่นะคะ เรากลับหาดใหญ่ เราจะกลับทางสะพานเปรมนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีสะพานเปรม เวลาจะมาสิงหนคร หรือจะไปสงขลาก็ต้องไปทางแพขนานยนต์นะคะ แต่ตอนนี้สะดวกสบายมีพาน ก็คนนิยมใช้สะพานเปรมกันเยอะนะคะ ไม่ต้องไปรอแพอยู่นาน สมัยก่อนแพขนานยนต์นานมาก ตอนนี้สะดวกสบายแล้วนะคะ รถก็ไม่ติดแล้ว เราจะไปนครก็ผ่านทางนี้เหมือนกันค่ะ นี่บรรยากาศช่วงเย็นที่สะพานเปรมนะคะ สะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ไปหาดใหญ่ได้ค่ะ ไปนราธิวาสได้ ไปปัตตานีได้นะคะ นี่ค่ะ สะพานเปรม ติณสูลานนท์วิวสวยนะคะ ช่วงเย็นๆนี่ช่วง5 โมงเย็นนะคะบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวนะคะ สะพานเปรมยาวนะคะ ข้ามทะเลนะคะ ข้ามทะเลสาบสงขลาค่ะ มาฝั่งหัวเขาแดง มาฝั่งหัวเขาแดงทางนี้นะคะ ที่เรามาแล้ว เพราะว่ามันมาได้สองทางค่ะ สมัยแต่เจ๊เด็กๆรอเป็นวันเป็นคืนว่างี้ได้ขึ้นแพ เมื่อก่อนมันไม่มีพานเปรมไหม ตอนนี้มันมีพานคนมาทางนี้ซะเยอะ วันนี้รถไม่เยอะ รถไม่เยอะขับสบายมากค่ะ แต่เจ๊เกรงไปหน่อยเพราะนานๆขับสักที นานๆได้ขับเองค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะไปกินส้มตำกันสักหน่อยนะคะ ก่อนจะกลับหาดใหญ่ นี่ค่ะ สิ้นสุดสะพานเปรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานลูกที่สองแล้วนะคะ สะพานเปรมที่ ลูกที่สองนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสะพาน จะมองเห็นทะเลด้วยนะคะ ช่วงนี้มืดๆฝนทำท่าจะตกนะคะ นี่ค่ะสะพาน มีสองด้านนะคะสะพาน ไว้สวนนะคะ ด้านนู้นจะมาจากหาดใหญ่ไปสิงหนครนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานมาจากสิงหนคร ไปหาดใหญ่ไปปัตตานีไปอะไรได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปแยกมีแยกค่ะแยกเข้าหาดใหญ่ แยกไปปัตตานี ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ รถไม่เยอะมากค่ะ ลงสะพานแล้วนะคะ สิ้นสุดสะพานนะคะ บริเวณนี้จะเป็นสี่แยกกอยอนะคะ เดี๋ยวนี้เขาทำสะพานขึ้นลงไปหาดใหญ่ไปสงขลา ไปปัตตานี เมื่อก่อนไม่มีสะพานนะคะ เจ๊กล้วยค่ะ เจ๊กล้วย เจ๊กล้วยไปหาดใหญ่นะคะ เมื่อกี้เจ๊กล้วยพาเพื่อนๆมาชมแพขนานยนต์นะคะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ จะกลับหาดใหญ่นะคะ ถ้าเรามาจากปัตตานี เราก็สามารถมาทางสะพานเปรมได้นะคะ ถ้าเราจะไปสิงหนคร เราจะไปนครศรีธรรมราช เราจะไปกรุงเทพ เราสามารถมาทางสะพานเปรมได้นะคะ สะดวกด้วยนะคะ รถไม่ติด หรือเราจะไปอีกทางหนึ่งคือ ทางแพขนานยนต์นะคะ ไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องเข้าตัวเมืองสงขลาค่ะ ส่วนมากคนจะนิยมไปทางสะพานนะคะ ไม่ต้องเข้าตัวเมืองค่ะ ตอนนี้เจ๊จะไปหาดใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราจะไปหาดใหญ่นะคะ